ถ้าพูดเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญแน่นอนว่าช่วงเวลาสั้นๆที่มีการทำข้อตกลงกันระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยมันเป็นไปได้ยากที่จะแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นภายในรัฐบาลเฉพาะกิจรัฐบาลอนุทินตอนนี้นะคะดังนั้นเงื่อนไขหลักของการตั้งรัฐบาลชุดนี้ไฮไลท์ก็คือการมองถึงทิศทางการทำประชามติซึ่งเป็นขั้นต้นนะคะคนที่มีบทบาทสำคัญของการออกแบบการทำประชามติก็คือสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.พรรคประชาชนเนี่ยยื่นกับประธานสภาไปแล้วเป็นโมเดลของพรรคประชาชนว่าจะมาจากอะไรพรรคภูมิใจไทยแจ้งนัดยื่นต่อประธานสภาวันนี้ส่วนพรรคเพื่อไทยกำหนดที่จะยื่นพรุ่งนี้นะคะเรามาดูรูปแบบของสสร.ของ3พรรคการเมืองกันนะคะที่ตอนนี้มีการออกแบบรายละเอียดแตกต่างกันอยู่นะคะอยากจะให้คุณผู้ชมมาดูในเบื้องต้นที่มีการเปิดเผยออกมานะคะตอนนี้เอกสารทางการยังไม่เรียบร้อยนะคะแต่ว่าที่พรรคเพื่อไทยได้เปิดเผยออกมาเนี่ยเป็นสสร151 คนค่ะคุณผู้ชมจะแบ่งเป็น2กลุ่มคือ100 คนแรกเนี่ยจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชน77 จังหวัดให้ได้300 คนทีนี้จะมีการคัดโดยรัฐสภาให้เหลือแค่100 คนก็จะมีการกำหนดเงื่อนไขเบื้องต้นนะคะว่าตัวแทนประชาชนที่เข้ามาก็ต้องเป็นสสรทุกจังหวัดขั้นต่ำๆแล้วก็1คนแล้ว51 คนอีกส่วนหนึ่งมาจากการเสนอโดยสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็คณะรัฐมนตรีนะคะถัดไปค่ะเราไปดูของพรรคประชาชนพรรคประชาชนนั้นมีข้อเสนอสสร135 คนนะคะจะแบ่งเป็นคณะบุคคล2ชุดที่ทำงานคู่ขนานกันไปคือ100คนแรกเป็นสภาที่ปรึกษาในการยกร่างทำหน้าที่ไปคอยรับฟังความคิดเห็นประชาชนแล้วไปสะท้อนที่กรรมาธิการยกร่างสมัครจากประชาชนจังหวัดละ1คนถึง5คนตามจำนวนประชากร แต่ตัวหลักจริงๆจะอยู่ที่35 คนที่เป็นคณะกรรมาธิการยกร่างมาจากการเลือกประชาชน70 คนทีนี้รัฐสภาจะมาเลือกเหลือ35 คนแต่เวลาที่จะเลือกเวลาที่จะโหวตว่าจะให้ใครเนี่ยค่ะก็จะให้สสสวก็คือสมาชิกรัฐสภา700 คนเนี่ยเท่ากับว่า20 คนรวมกันแล้วเสนอได้1ชื่อเพื่อที่จะบอกว่าไม่ให้มีกลุ่มไหนที่สามารถผูกขาดได้ส่วนอีกพรรคหนึ่งค่ะของพรรคภูมิใจไทยออกแบบว่าสสรจะมี99 คนมีที่มาจาก2ส่วนก็คือเป็นตัวแทนจาก77 จังหวัดนะคะรัฐสภาจะเป็นคนที่ลงมติเลือกผู้สมัครจากจังหวัดต่างๆตามสัดส่วนที่คำนวณจากฐานประชากรแล้วยังมีอีก22 คนที่จะมาจากสายวิชาการที่แบ่งเป็น3กลุ่มย่อยก็คือนิติศาสตร์รัฐศาสตร์รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ ในประเด็นหลักๆที่มีผู้ให้ความสำคัญก็คือแม้ว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่มีการรับทราบกันเบื้องต้นไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีการเปิดคำวินิจฉัยฉบับเต็มนั้นระบุว่าไม่ให้เลือกสสรโดยตรงจากประชาชนแต่ว่าการออกแบบของแต่ละพรรคเนี่ยนะคะก็มีความคาดหวังว่าจะไปยึดโยงกับการมีส่วนร่วมของประชาชนให้มากขึ้นค่ะมีคำตอบบางส่วนจากพรรคการเมืองรวมถึงการมองโมเดลของพรรคอื่นๆด้วยค่ะ
น้อยครับสสรเราก็เลือกมาจากทั่วประเทศ300นะครับแล้วก็คัดเลือกให้เหลือ100คนเราก็มองว่านี่คือการยึดโยงกับพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับส่วนถ้าอยากยึดโยงมากกว่านี้ก็รบกวนให้ทางพรรคประชาชนเสนอ มาในรัฐสภาผมเชื่อว่าเสนอไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้เห็นร่างนะครับเดี๋ยวขอไปอ่านร่างก่อนว่าเขาแตกต่างกับเรามากน้อยเพียงใดครับ
ข้อสังเกตที่1เนี่ยผมคิดว่าเราต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดนะครับตราบเท่าที่ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแล้วเราก็เห็นว่า ใน2โมเดลทั้งของพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยเนี่ย ควรจะมีการเปิดให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมมากกว่านี้นะครับในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเห็นว่าก็มีการเปิดให้ประชาชนมาเลือกตั้ง200 คนที่เป็นตัวแทนจังหวัดก่อนที่รัฐสภาจะคัดเหลือ100แต่ในส่วนของตัวแทนกลุ่มวิชาชีพต่างๆอีก40 คนเนี่ยเข้าใจว่าประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการ เลือกตั้งนะครับหรือว่าส่วนร่วมในการออกเสียงเลยนะครับ แต่ในฝั่งของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตามข้อมูลที่ปรากฏเมื่อวานเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นการใช้วิธีเปิดรับสมัครโดยที่เรียกว่าประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันคัดสรร รายชื่อที่จะถูกส่งต่อมาที่รัฐสภาเลยนะครับดังนั้นประการแรกเนี่ยเราก็อยากจะเห็น ประชาชนมีส่วนร่วมได้มากกว่าที่เป็นอยู่ใน2โมเดลนี้นะครับส่วนข้อสังเกตที่2เนี่ยผมคิดว่าเราก็ต้องการทำให้ ความเสี่ยงของการที่ฝ่ายใดจะสามารถกินรวบหรือว่าผูกขาดสสรหรือว่ากรรมาธิการยกร่างเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดนะครับซึ่งหัวใจเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราออกแบบวิธีการที่รัฐสภาคัดเลือก ผู้สมัครหรือผู้ที่ถูกสรรหาอย่างไร
ฟังจากตัวแทน2พรรคไปแล้วนะคะยังมีพรรคภูมิใจไทยที่เมื่อวานนี้นายภราดรปริศนานันทกุลบอกว่าเนื่องจากรู้ว่าเวลาของสภาเนี่ยมีแค่4เดือนเพราะฉะนั้นถ้าไปทำอะไรที่ไปสุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดคำวินิจฉัยของศาลอาจจะนำไปสู่การตีความพอถูกตีความก็จะทำให้กระบวนการที่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่นั้นหยุดชะงักลงส่วนข้อกล่าวหาว่าจะมีการกินรวบหรือไม่ยืนยันว่าถ้าเป็นฝั่งของภูมิใจไทยเองมีอยู่70เสียงจะกินรวบได้อย่างไรก็เลยขอว่าอย่ามาหวาดระแวงกันจนเกินไปแต่ละพรรคก็มีความเห็นที่อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะคะแต่ว่าสุดท้ายปลายทางคือปลายทางเดียวกันก็คือการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เลยเชื่อว่ายังไงก็ตามสามารถที่จะเจรจากันได้นะคะคุณผู้ชมคะถ้ามาดูไทม์ไลน์ในขั้นต้นนี้นะคะถ้าเกิดว่ายติของพรรคการเมืองเนี่ยถูกส่งถึงมือประธานสภาวันมูฮัมหมัดนอมทาเรียบร้อยไปแล้ว ทีนี้ช่วงต้นเดือนตุลาคมร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญก็จะถูกบรรจุในวาระแรกไม่เกินวันที่สมัยประชุมสภาสิ้นสุดก็คือ30ตุลาคมคือก่อนปิดสมัยประชุมเนี่ยจะต้องมีการพิจารณาสาระในชั้นกรรมาธิการในวาระที่1ไปก่อนนะคะก่อนที่จะส่งให้มีการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการนะคะขออภัยค่ะแล้วก็มีการพิจารณาวาระที่2และ3ไม่เกินสิ้นปีน่าจะเรียบร้อยในวาระที่3ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรที่มาทำให้สะดุดค่ะ